พาไปโกงความตายกันหน่อยที่นครราชสีมาเมื่อกี้ดู ภาพยังหวาดเสียวไม่หายนะคุณเหมือนฝันยังถามอยู่นะสรุปตายไม่ตายตายไม่ตายยังไงนะ
ค่ะ
ใบว่าใช้ไปแล้วหนึ่งชีวิตแต่ไม่รู้มีกี่ชีวิตนะเพราะอย่างแมวมีตั้ง9แต่คนเรานะมันจะตั้งกี่ชีวิต เหตุเกิดณจุดกลับรถพร้อมแล้วไปดูภาพกันอีกทีหนึ่งนะครับ ภาพก็ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ
ค่ะ
รถบรรทุกคันข้างหน้าจะกลับรถพอจะกลับรถพอรถไปปุ๊บเนื่องจากรถมันยาว วงเลี้ยวไม่พอก็เลยชะลอ และไอ้คันนั้นมาทางตรงไม่ชะลอเจอเขากลับรถตัดหน้า
ค่ะ
ตัดสินใจยังไงดีเบี่ยงเลยเบี่ยงแบบสวนเลนด้วย
ค่ะ
หักปุ๊บก็พุ่งมาฝั่งนี้ไอ้มอเตอร์ไซค์จอดรอต่อเขากลับรถอยู่ ปุ๊บปั๊บราชรถมาเกย คุณผู้ชม เขาไม่บอกว่าห้อยอะไรอ่ะ แต่รอด เป็นผู้หญิงด้วย
ค่ะ
ดวงแข็ง รอดตายแบบฉิวเฉียดเจ็บแค่เล็กน้อยแค่นั้นเองแต่ดูรถคันอื่นเนี่ยโดนไปด้วยนี่หน้านิคมอุตสาหกรรมนวนคร2ตำบลนากลางอำเภอสูงเนินที่นครราชสีมา เนี่ยโอ้โหคุณผู้ชม อะไรกันเนาะ
อืม
ตัดสินใจยังไงหักมาไม่หักไปทางนู้นด้วยนะหักมาสวนเลนทางนี้นะ
ค่ะซึ่งถ้าเกิดดูจริงๆอ่ะจะมีจักรยานยนต์ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งด้วยเหมือนกันนะซึ่งอันนั้นก็อีกนิดเดียวเหมือนกันน่ะนะคะ
นะ เอ้า เกิดขึ้นใกล้ๆทุ่มเมื่อวานนี้แยกแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง รถบรรทุกสินค้าขับมาในช่วงสัญญาณไฟเหลือง เลี้ยวผ่านแยกไปแค่แป๊บเดียวคุณผู้ชมมาดูภาพไปพร้อมกันเลย สังเกตที่ช่องจราจรฝั่งตรงข้ามมีทั้งรถยนต์ก็มีมอเตอร์ไซค์ก็มีหลายคันจอดเป็นระเบียบรอสัญญาณไฟ ปรากฏพอไฟเขียวปั๊บมอเตอร์ไซค์ไป
ค่ะ
ออกมาก่อนเขาก่อนใคร พุ่งชนเข้าไปยัดอยู่ใต้กันชนหน้ารถบรรทุกคุณผู้ชม เนี่ยเป็นเหตุให้นายธีรพงศ์อายุ 25 ปีที่เป็นคนขี่รถมอเตอร์ไซค์คันนั้นเจ็บสาหัส แล้วไม่ได้มาคนเดียว มีคนซ้อนมาด้วยนายกิติพงศ์อายุ 18 ปีคนนี้ก็เจ็บไปด้วยมีแผลถลอกตามร่างกาย ดูจากภาพในกล้องวงจรปิด นายกิติพงศ์คือคนที่ลุกขึ้นยืนและรีบวิ่งออกจากจุดเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับ ก็บอกว่าใจเย็นๆกันสักนิดเนาะเราก็ เข้าใจว่า ไอ้รถบรรทุกพ่วงเขา
อืม
รอบเก็บตกเปล่าเขารอบเก็บตกป่ะ
ค่ะ
หรือใครหรือมันจะเขียวหรือมันจะแดงไงให้ตำรวจเขาไปดูแล้วกันแต่ขับรถขับรามีสติกันหน่อยเนาะแล้วก็จะได้ปลอดภัยกันกลับบ้านทุกคนนะครับ
อืมค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ